สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ คม 2024 นะครับ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกายนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF กำลังพล 40 นายนะครับ ได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทหารพม่า คมยที่ 307 นะครับ ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ของกำลัง PDF อาวุธครบมือนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ เมื่อช่วงเวลา 13 นาฬิกา 10 นาที กองกำลัง PDF นะครับ ได้โจมตีด้วย RPG ปืนใหญ่นะครับ อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ ฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ทหารพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับ ถูกกองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับ โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในเวลาต่อมาทหารพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับ ได้ยิงปืนใหญ่ถล่มกันไปมานะครับ ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF นะครับ ได้ปิดเส้นทางเอาไว้นะครับ ไม่ยอมให้ทหารพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่เมืองมงยวา กองกำลัง PDF เลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางนะครับ ยังได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอีกทางหนึ่งนะครับ ทำให้ทหารพม่า คมยที่ 307 นะครับ มีกำลังพลประมาณ 20 นายนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับ หลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนัก ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับ เนื่องจากเป็นฐานทัพขึ้นที่เดียวนะครับ มีกำลังพลน้อยกว่านะครับ ถูกกองกำลัง PDF เลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีหนักในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย หลังจากที่มีการปะทะกัน 50 นาทีนะครับ ทหารพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับ ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับ ทางกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับ ได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิต 3 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 5 รายนะครับ และได้มีการปะทะกัน 50 กว่านาทีนะครับ ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF นะครับ ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ที่ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับ ในพื้นที่เมืองมงยวา เขตภูมิภาคสกาย นะครับ เรามาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองผาซอง รัฐกะเรนนีนะครับ วันนี้ได้มีการฝึกซ้อมรบร่วมกันนะครับ ของกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF และกองกำลัง PDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองผาซอง วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF สามกองกำลังนะครับ กำลังพล 200 นายนะครับ ได้ฝึกซ้อมรบร่วมกัน ที่ผ่านมานะครับ กองกำลังพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ นำโดยกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF นะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ก็ไล่ช่วยกันรบตลอดนะครับ สามารถขับไล่ทหารพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองผาซองได้นะครับ อีกหลายพื้นที่ อีกหลายเมือง วันนี้นะครับ กองกำลังพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ พร้อมรบกับกองทัพพม่าเช่นกันนะครับ ในวันข้างหน้าจะกวาดล้างทหารพม่าให้หมดไปจากพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับ วันนี้ทางกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ ก็ได้ออกมาแถลงการณ์นะครับ พร้อมที่จะขับไล่ทหารพม่านะครับ ออกไปจากพื้นที่รัฐกะเรนนี ระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ การปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่รัฐกะเรนนี ส่งผลให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ กองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยง นำโดยกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็ยังมีฐานทัพของทหารพม่านะครับ อยู่ในพื้นที่เป็นบางส่วนนะครับ เนื่องจากเป็นฐานใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็ยังมีฐานทัพของทหารพม่าตั้งอยู่ในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับ เนื่องจากเป็นฐานใหญ่นะครับ มีกำลังพลมากนะครับ และมีกระสุนปืนใหญ่นะครับ มีกำลังพลพร้อมนะครับ ได้วางกับดักระเบิดเอาไว้อย่างแน่นหนานะครับ ทำให้กองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ ยังไม่สามารถบุกเข้าโจมตี บุกเข้ายึดได้นะครับ เนื่องจากต้องวางแผนให้รัดกุมและรอบคอบมากที่สุดนะครับ หากจะเข้าโจมตี ต้องใช้โดรนเป็นจำนวนมาก และใช้กำลังพลหลายร้อยคนนะครับ เข้าโจมตี จึงประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากทหารพม่านั้นจะไม่ยอมง่ายๆนะครับ ที่ผ่านมาทหารพม่านะครับ ไปใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบโจมตีทางอากาศนะครับ ทำให้กองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ ก็ไม่สามารถเข้ายึดฐานใหญ่ได้นะครับ วันนี้ก็ได้มีการซ้อมรบร่วมกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองผาซอง รัฐกะเรนนี ต่อจากนี้ไปนะครับ กองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ ก็จะทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ จนประสบความสำเร็จไปสู่ชัยชนะนะครับ สามารถโค่นล้มทหารพม่าและมินอ่องหล่ายได้นะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ ในพื้นที่เมืองผาซอง รัฐกะเรนนี นะครับ เรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ วันนี้เมืองมะกวยอยู่ใน พื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ทางรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ก็ได้ส่งตัวแทนนะครับ มามอบเงินจำนวนหนึ่งนะครับ อาวุธปืนนะครับ หรือว่าโดรนนะครับ มามอบให้กับทางกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวย วันนี้นะครับ ตัวแทนรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ก็ได้นำเงินจำนวนหนึ่งนะครับ อาวุธปืนจำนวนหนึ่งนะครับ โดรนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ มามอบให้กับกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ บอกว่าอย่ายอมแพ้นะครับ เราต้องเป็นผู้ชนะและสู้ต่อไป ที่ผ่านมากองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ ก็ออกตามเรดาร์เข้าโจมตีฐานทัพของทหารพม่าอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ สามารถยึดได้หลายพื้นที่หลายเมือง กองกำลัง PDF อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ มีกำลังพลประมาณ 200 นายนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ได้นำอาวุธปืนนะครับ โดรน เงินจำนวนหนึ่งนะครับ มามอบให้กับกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ จนไปสู่ชัยชนะเหนือกองทัพพม่าและมินอ่องหล่าย ระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ การปะทะกันในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ กองกำลัง PDF ก็ประสบความสำเร็จนะครับ สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับ จะไม่ท้อไม่ถอยนะครับ จะเดินหน้าต่อไป และจะสู้ต่อไปนะครับ พร้อมกับรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ในพื้นที่เมืองมะกวย วันนี้นะครับ สถานการณ์การสู้รบนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ถึงแม้จะยังไม่ชนะทหารพม่าแบบ 100% นะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ วันนี้กำลังพลลดลงทุกวันนะครับ ทหารพม่า ลูกน้องของมินอ่องหล่ายนะครับ วันนี้ก็พยายามเกณฑ์ทหารใหม่อยู่ครับพี่น้องครับ เกณฑ์รุ่นที่ 2 นะครับ ก็จะเกณฑ์ทหารใหม่ต่อไปนะครับ จนกว่าจะได้กำลังพลมากเพียงพอนะครับ เพื่อที่จะมาขับไล่กองกำลัง PDF และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ขณะเดียวกันกองกำลัง PDF ก็ไม่ยอมท้อถอยเช่นกันนะครับ ก็มีการซ้อมรบอย่างหนักต่อไปนะครับ เพื่อที่จะโค่นล้มทหารพม่าและมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ ในท้ายที่สุดแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ นะครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองซุยโปนะครับ อยู่ในเขตภูมิภาคเช่นกันนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF นะครับ ได้ออกปฏิบัติการเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 15 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ กองกำลัง PDF กำลังพล 30 นายนะครับ ได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของทหารพม่านะครับ ขมยาที่ 505 นะครับ ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ กำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซวยโป ทหารพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับกองกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับทำให้ทหารพม่าขมยาที่ 505 นะครับก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับในพื้นที่ กำลัง PDF นะครับได้ใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับ RPG ปืนใหญ่ กำลัง PDF นะครับได้ใช้อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้ยิงถล่มทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองซวยโป ทหารพม่าถูกโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอีกทางหนึ่งนะครับได้ใช้ปืนใหญ่นะครับ RPG ยิงถล่มทหารพม่าอย่างหนักในพื้นที่ กองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับทหารพม่าขมยาที่ 505 นะครับมีกำลังพลประมาณ 15 นายนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้ กองกำลัง PDF นะครับได้ใช้เวลา 25 นาทีนะครับก็สามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าได้นะครับเนื่องจากเป็นฐานทัพเคลื่อนที่เร็ว ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับเลยถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิต 4 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน 20 นาที กำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้หลายกระบอกนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทางฝั่งของกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงหนึ่งรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดฐานทัพของทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองซวยโปเขตภูมิภาค สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองซวยโปเขตภูมิภาคนะครับกองกำลัง PDF และทหารพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวัน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมือง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ